ภาพแตกครับ มาคือ บอก ถ่ายมุมนะยังงามๆภาพสวยๆเดี๋ยวเราก็รอชมภาพสวยๆภาพงามๆ
ครับ
เป็นคลิป
สวัสดีครับพบกับผมช่องพายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมครับ วันนี้ก็คือเก่าครับ โอ้มื้อนี้บอกคือเก่าครับแปลกจังน้อยครับมื้อนี้ครับ แม่นบ่ครับพ่อใหญ่มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้สิพาพี่คำน้อยไปต่อสัญญาครับ โอ้ โอ้
ก็ต้องรอชมคลิปครับ คลิปอาจจะมีช่องบัวเทียงช่องของ
รุ่นกันครับว่าพี่คำน้อยจะย่างถึงอบจ.บ่ครับ
ทีนี้
เพราะว่าย่างมือแรกก็ไกลเลยครับ ลุ้นกันครับว่าจะพี่คำน้อยจะย่างถึงหรือบ่ถึงครับ แต่ว่าตอนนี้คือว่าปฏิกิริยาคือว่า พ่อใหญ่เกียรติว่าคุณตาเกียรติว่าบ่กระดิกหูเลยครับตอนนี้ครับ หูหนีบ หูหนีบขาครับข้อแข็งครับข้อตึงครับ ข้อแข็งครับข้อแข็งตอนนี้ครับพี่คำน้อยของเราครับ
ไม่ไหวก็ต้อง
ไหวว่าไหวก็ต้องไหวแหละครับมื้อนี้ครับมื้อสำคัญ
ไปไม่ได้ก็คือถือว่า
ครับแม่นครับไปบ่ได้มื้อนี้คือสละสิทธิ์เลยครับพี่คำน้อยต้องสู้ๆครับ ต้องสู้แล้วครับล่มก็ต้องไปเลยครับล่มก็ต้องบืนไปให้ได้ครับมื้อนี้มื้อสำคัญเลยครับมื้อนี้ <laughs> ล่มก็ต้องลุกครับ ว่าต้องให้แมคโครลุกได้ครับลุกเองมื้อนี้
หน้าไม้อยู่นะ
ไปถ่ายแล้วครับ
ไม้ทำมันอยู่ข้างหน้า
คนไม้ไปถ่ายอยู่ข้างหน้าแล้วครับ
ถึงจะไปไม่ได้ก็ต้องไปให้ได้แต่หูมึงก็ไม่มีเนี่ยนะ
เวลามันกำลังโดตา
พ่อใหญ่เกียรติว่าหูบ่วี่เลยครับหูบ่วี่เลย หูวี่อยู่โดนๆวี่เทื่อนึง แต่ว่าก็ข้อก็ยังแข็งอยู่ครับข้อเอ็นตึงอยู่ครับ เอ็นตึงข้อตั้งอยู่ครับยกข้ออยู่
ตอนนี้ก็ชมภาพ
ข้อตั้งดีอยู่ครับแต่ว่าก็หูแข็งครับ แต่ก็ย่างก็ลักษณะย่างก็ชิวๆครับก็ย่างธรรมดาครับ
ข้างหน้าพี่น้อยเดินข้างหน้าไม่ได้ครับ
ลำบากหน่อยครับผม
เขาชอบวิ่งตามข้างหน้า
ถึงคุณตาจะระวังขนาดไหนแต่เวลาไปแล้วคุณตาจะระวังไม่ได้นะครับ ผมระวังไม่ได้นะ ยังไงก็
พี่คำน้อยเดินข้างหน้าว่าใครได้ครับเพราะว่าพี่คำน้อยก็ถ้าเดินข้างๆต้องเดินแข็งๆครับ พี่คำน้อยครับ บ่คือพี่หนุ่มกับพี่โก้ครับ
วันนั้นจะไปพันในชาติท้อง
<laughs>
วัน โอ้คอแข็งจังเลย
แข็งนะ
แข็งปึ้งเลยหูไม่กระดิกเลย
ไม่รู้ว่าแข็งเหนื่อยหรือว่าแข็งอะไรนะครับก็ไม่รู้นะ
สู้
ไม่เก่งนะเขาก็เดินธรรมดาแต่เขาหนีบขาคุณตาไว้ แต่คุณได้เอากาแฟมาให้แข็งไหมนี่
ครับ
สวัสดีครับ ภาพชัดๆของกล้วยอาเจียงครับผม แล้วก็หนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะครับ
เล็กๆแต่กาแฟอยู่นึก น่าจะเดินถึงแล้วนะครับ
เหยียบคันเร่งเดี๋ยวบ่พ่อใหญ่สิทันเวลาบ่ <laughs> เหยียบคันเร่งเดี๋ยว
เวลามันดีมันดี
มาตอบคอมเมนต์หน่อย ได้ไหมจะรู้ อยู่ไหนอ่ะ นอนลำบากอยู่ไว้ไหม คุณตาเดี๋ยว
ครับเอา
เอาน้อยเอา
อ๋อ
รับเลย ไปเลยนะ จุดหน่อยไปอีหน่อย
พอละ
บ่ข่อยบ่กินกาแฟดอก บ่กินกาแฟบ่กินกาแฟ
มันอยู่เด้อเด้อทิเตอร์นี่ครับ
ไปตลอดปลอดภัยเด้อพี่คำน้อยเอ้ยย่างไปต่อสัญญามื้อนี้ก็ตลอดปลอดภัย
ยาแล้วเนี่ย
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่ฐานก็ได้
ดีเด้อเนี่ย
ลูกหลานเอาสร้างไปต่อสัญญามื้อนี้ก็ ตลอดปลอดภัย
ไม่ครับเน็ตอาจจะสะดุดนะครับ เน็ตอาจจะไม่ชัดเลย
เป็นจังได๋พ่อใหญ่เดี๋ยวนี้หูกระพือบ่ หูก็ยังบ่ทันกระพืออีกครับก็ยังตึงๆคือเก่าครับ หูหนีบคือเก่าครับ
ก็ต้องที่นะที่เป็นธรรมดา บรรยากาศที่แบบครั้งแรก
ได้เห็นแต่ข้างหลังครับเพราะว่าข้างหน้าไปบ่ได้ครับ
ก็เดินไกลด้วยนะ
เพราะว่าพี่คำน้อยรู้สึกว่าเขาจะอยู่ข้างหน้าบ่ค่อยได้ครับ
เดินทีเดียวไกลเลยนะครับ
เดินมื้อแรกทดสอบก็ไกลเลยครับมื้อแรก
ก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับผม ที่จะไปไกลเหรอคะก็ที่บ้านที่ที่นอกจาก
ก็มาก็ม
ก็จากที่ผมเคย
ี
ไลฟ์ให้กับพ่อแม่ที่
ควนขันครับมะเป๊ปซี่ครับมะเป๊ปซี่มาซอยย่างครับคือเก่าครับ
เพราะว่า
ก็มีควนหลายท่านอยู่ครับมาซอยย่างเพราะว่าเขาบ่เคยได้ย่างครับก็ต้องมีควนมาซอยแหน่ครับ
ก็ บ้านที่ที่พอดีนะครับ มีพ่อหน้าบ้านที่ที่เลย ใช่ไหม จะได้ถึงบ้างนะครับ รอต้องถาม ตานะ ลุ้นค่ะ
รุ่นครับรุ่นครับว่าจะถึงบ่ถึงครับจะไหวบ่ไหวครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสำคัญนำครับไหวบ่ไหวก็ต้องไหวแหละครับมื้อนี้ ต่อสัญญาครับ
มาไอ้มานี่ก็ได้ไหม
ไหวบ่ได้บ่ล่ะครับ
ไปนำกันนั่นแหละ ไปเลยถ่ายเลยถ่าย
สวัสดีครับขวนไม้ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับมีผู้ซอยครับขวนไม้คือเก่าครับขาประจำครับ คันมีย่างก็ต้องมีสามหนุ่มย่างก็ต้องมีขวนไม้นะครับตลอดครับ ซอยงานดีครับซอยงานดีครับขวนไม้ครับ บ่ข่อยบ่กินตัว
มาแล้ว ให้กำลังใจเยอะเลย
โอ้เลย
เออ
เดินไกล
แล่นบ่ได้
มีคำน้อยเอาใจช่วยค่ะ ภาค ของ
ย่างไปเรื่อยครับ
วางซุ้มสายแบบสั้นก็เลย
แดดก็เริ่มรู้สึกว่าจะเริ่มร้อนๆนะครับ
การเลยเป็นลาวนะพูดลาวนะ
<laughs>
ค่อยเดิน
แดดก็เริ่มร้อนแล้วครับนี่4
บ้าง
โมงครับนี่
ค่อยเดินไปเรื่อยๆปล่อยขาใช่ไหมคุณตาไม่ต้องกระตุกใช่ไหม
ไปเรื่อยครับ
ปล่อย
ไม่กระดิกเพราะมันติดตามตาไว้ข้างนี้
คือเขาเอา
ก็หูก็บ่กระดิกเลยครับหูนี่หูก็บ่กระดิกข้อก็ยังตึงครับข้อตั้งครับ
ไม่เต็มร้อยนะผมไม่เต็มร้อยก็คือครับหูจะไม่กระพือนะครับ
กันเป็นพี่หนุ่มเขาก็เป็นพี่หนุ่มพี่โก้เขาก็เดินธรรมดาธรรมดาครับเขาก็เดินข้ออ่อน เป็นปกติของช้างครับคันว่าเดินข้ออ่อนข้ออ่อนหูกระพึบครับหูวี่ครับหูวี่หูพับ
ปัญหาในร่างกายเขา
แต่คันเป็นช้างเดินบ่ปกติก็คือว่าข้อจะแข็งครับ
กลับ ได้ไหม
หูจะบ่กระพือครับ
จะกลับขึ้นรถได้ไหมนะครับ คุณตา โอ้คุณตาเนี่ย มา
<laughs> เจ้า
โอ้ละ เบาเบา ตากลับขึ้นรถได้ไหมเราต้องถ่ายแม่นะผมนะครับ
ก็ เดินระแวงระแวงครับนี่ครับนี่
เขารุ่นที่ ปลายคำน้อยก็
เป็นยังไงครับพ่อใหญ่คือสีสโลสโลครับเดี๋ยวนี้
แล้วเราดูอีกทีนะครับแม่
ไปเจ้าไป
คือเริ่มสโลครับว่าหันคือยังออกมาคือบึบๆเลยครับ
มันออกมาทีแรก
เดี๋ยวนี้คือเริ่มสโลสโลไหวบ่ไหวครับนี่ ลุ้นกันครับว่าไหวบ่ไหวครับตอนนี้สโลแล้วครับ
ได้หกไปได้หมด
พูน อยู่นะ เขาว่าถือให้เขาจะมาน้ำก้นก็บ่เห็นมาเกีย